นี่กล้องปากกานะคะ มีคนฝากเอามาให้นา น่าจะรู้ว่านาจะมาหาผู้การนะคะ หลักฐานแน่นหนามาก ช่วยให้หมูทองรอดพ้นจากคดีฆ่าคนตายได้แน่นอนค่ะ
ดี เดี๋ยวผมจะรีบจัดการเรื่องของหมูทองดีก่อนเลย
ค่ะท่าน แต่ ท่านอย่าลืมกอบกู้ชื่อเสียงของรองยุทธนะคะ รองยุทธทุ่มเททำงาน เอาชีวิตเข้าแลกเพื่อความถูกต้องอ่ะ เขาควรที่จะรับการสรรเสริญค่ะ ไม่ใช่ยัดเยียดความผิด
แต่ถ้าเราสามารถขุดรากถอนโคนพวกมันได้เนี่ย รองยุทธก็จะพ้นมลทิน
แล้วผู้การจะเริ่มเมื่อไหร่คะ
ผมต้องรอข้อมูลจากทีมของผมก่อน
สายของผู้การเหรอคะ
ใช่